ลองหลับตาแล้วนึกภาพตามกันนะคะ เรากำลังอยู่ในร้านอาหารที่ชื่อยี่เซียงค่ะ บรรยากาศนี่คือหรูหรามาก กว้างขวาง แล้วก็มีเสียงเปียโนบรรเลงคอเบา
บรรยากาศดีเลยนะครับ
ๆ ดีมากค่ะ ทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบ ดูเงียบสงบไปหมด แต่แล้วจู่ๆก็เพี้ย
โอ้โห
ค่ะ เสียงตบหน้าดังลั่นขึ้นมากลางร้านเลยทำลายความสงบสุขทั้งหมดลงแบบทันทีทันใด แล้วแขกทุกคนในร้านก็คือ หันไปมองที่ต้นเสียงเป็นตาเดียวกันเลยค่ะ
ครับผม ซึ่งฉากเปิดที่ค่อนข้างรุนแรงแบบนี้นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ เราจะมาสำรวจกันว่า แค่ฉากสั้นๆ ฉากนี้เนี่ย มันปูพื้นฐานประเด็นสำคัญอะไรไว้บ้าง ตั้งแต่เรื่องแรงกดดันมหาศาลจากครอบครัว
อืม
ไปจนถึงการพลิกผันของอำนาจที่มันซ่อนอยู่เบื้องหลังตัวละครครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มคลี่คลายเรื่องนี้กันเลยนะคะ ภาพตรงหน้าที่ทุกคนเห็นก็คือ ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าใบเสี่ยวซิน เธอกำลังกุมแก้มข้างขวาที่แบบแดงก่ำแล้วก็บวมเป่งเลยค่ะ
ครับ
สายตาของเธอนี่มองผู้ชายที่อยู่ตรงหน้าอย่างไม่อยากจะเชื่อเลย แล้วเธอก็ตะโกนออกมาสุดเสียงเลยนะคะว่า กูอีหมิง คุณมันบ้าไปแล้ว
ซึ่งผู้ชายคนนี้ก็คือคู่ดูตัวที่แม่เธอแนะนำมานั่นเอง
ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาเลยว่า เอ๊ะทำไมผู้หญิงคนหนึ่งถึงต้องมาตกอยู่ในสถานการณ์ที่มันน่าอัปยศแบบนี้ได้
คำถามนั้นพาเราไปสู่แก่นของเรื่องเลยครับ เพื่อที่จะเข้าใจว่าทำไมเธอถึงมาอยู่ตรงนี้ได้เนี่ย เราต้องย้อนกลับไปดูแรงกดดันที่เธอแบกรับอยู่ ซึ่งในเนื้อหาเนี่ยชี้ให้เห็นธีมหลักอย่างหนึ่งที่ชัดเจนมาก
คือเรื่องอะไรเหรอคะ
คือการที่ไปเสี่ยวซินถูกปฏิบัติเหมือนเป็นสิ่งของ หรือพูดง่ายๆก็คือเป็นเครื่องมือทางการเงินของครอบครัวตัวเองครับ
อ๋อ
คือก่อนหน้านี้ไม่นานเธอเพิ่งถูกหลิวฟาน ซึ่งเป็นอดีตคนรักถอนหมั้นไปหมาดๆเลยทำให้เธออยู่ในภาวะซึมเศร้าอย่างหนักเลยครับ
แต่ดูเหมือนว่าครอบครัวจะไม่ได้สนใจสภาพจิตใจของเธอเลยแม้แต่น้อยเลยนะคะ สิ่งเดียวที่พวกเขาสนใจก็คือ พี่ชายของเธอกำลังจะแต่งงาน
ครับ
แล้วก็ต้องการเงินก้อนใหญ่มากถึง 600,000 หยวน แบ่งเป็นค่าสินสอด 300,000 แล้วก็ค่าดาวน์บ้านอีก 300,000
ถูกต้องครับ และจุดนี้คือรายละเอียดที่สำคัญมากๆ เพราะมันเผยให้เห็นเลยว่า ครอบครัวโดยเฉพาะแม่ของเธอเนี่ยไม่ได้มองว่าเงิน 300,000 หยวนที่หลิวฟานเคยจะให้เป็นสินสอด คือเงินสำหรับสร้างอนาคตของลูกสาวตัวเองเลย
แต่กลับมองเป็น
แต่มองว่ามันเป็นเงินทุนสำหรับลูกชายต่างหาก คือมีข้อมูลในบทระบุไว้ชัดเจนเลยว่า ถ้าการแต่งงานมันไม่ล่มไปซะก่อน เงินก้อนนั้นก็จะถูกเอาไปใช้เพื่อพี่ชายของเธออยู่ดี
โห
มันสะท้อนค่านิยมที่บิดเบี้ยว ซึ่งเป็นศูนย์กลางของความขัดแย้งทั้งหมดในเรื่องนี้เลยครับ
พูดง่ายๆก็คือตัวตนของไปเสี่ยวซินในบ้าน ไม่ได้มีค่าในฐานะลูกสาวคนหนึ่ง แต่มีค่าในฐานะเป็นสินทรัพย์ที่แบบสามารถแปลงเป็นเงินเพื่อไปอุ้มชูพี่ชายได้
ใช่เลยครับ
พอการแต่งงานกับหลิวฟานพังลง แหล่งเงินทุนนั้นก็หายไปทันที แม่ของเธอก็เลยโกรธหลิวฟานมาก แล้วก็รีบผลักดันให้เธอออกมาดูตัวกับคนใหม่อย่างกูอีหมิงทันทีเลยค่ะ
ใช่ครับ เธอจึงเหมือนกับว่าหนีจากสถานการณ์ที่ตัวเองเป็นเครื่องมือที่บ้าน มาเจอกับสถานการณ์ที่ไม่ต่างกันเลยในร้านอาหารแห่งนี้
อืม
เพราะว่ากูอีหมิงเองก็ปฏิบัติกับเธอเหมือนเป็นสิ่งของที่กำลังพิจารณาว่าจะซื้อ เขาเอาแต่อวดร่ำรวดรวยเรื่องบ้านราคา 6 ล้านหยวน
อวดใหญ่เลย
แล้วก็ดูถูกพื้นเพครอบครัวของเธอซ้ำๆ มันคือการตอกย้ำสถานะความไร้ค่าของเธอในโลกที่วัดทุกอย่างด้วยเงินจริง
ซึ่งมันน่าเศร้ามากเลยนะคะ ที่เธอต้องมาเจออะไรแบบนี้ แต่สิ่งที่เธอคาดไม่ถึงเลยก็คือ หลังจากที่กูอีหมิงรับโทรศัพท์สายหนึ่งท่าทีของเขาก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง แล้วก็นำมาสู่เสียงตบหน้าลั่นร้านนั่นแหละค่ะ
ๆ ครับผม เอาล่ะ กลับมาที่เหตุการณ์ปัจจุบันนะครับ กูอีหมิงวางมือบนโต๊ะ แล้วก็ตะคอกใส่เธอเลย กล่าวหาว่าเธอร่วมมือกับแฟนเก่าเพื่อมาทำลายครอบครัวของเขา
ประเด็นเรื่องการกล่าวหานี้น่าสนใจมากครับ เพราะมันคือจุดเปลี่ยนของอำนาจในฉากนี้อย่างแท้จริงเลยนะ
เปลี่ยนยังไงคะ คือก่อนหน้านี้ไม่กี่นาที กูอี้หมิงคือผู้ที่กุมอำนาจทั้งหมดเลย ทั้งอำนาจทางกายภาพที่ตบหน้าเธอ อำนาจทางสังคม แล้วก็อำนาจทางการเงินที่เขาโอ้อวด
ใช่ค่ะ เขาดูเหนือกว่าทุกอย่าง
แต่ทันทีที่เขาเอ่ยชื่อหลิวฟานขึ้นมา เขากลับกลายเป็นฝ่ายที่อ่อนแอแล้วก็สิ้นหวังในทันทีเลยครับ
โดยเฉพาะประโยคเด็ดที่เขาพูดออกมาว่า แล้วแม่ของคุณก็บอกว่าเขาหาเงิน300,000หยวนไม่ได้ด้วยซ้ำล้อเล่นกันอยู่หรือไง ประโยคนี้เหมือนเป็นระเบิดที่ลงกลางใจไปเสี่ยวซินเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ
มันเปลี่ยนทุกอย่างในมุมมองของเธอไปได้ยังไงบ้างคะ
คือมันทำลายโลกทัศน์ของเธอจนหมดสิ้นเลยครับ ลองคิดดูสิครับว่าเหตุผลหลักที่แม่ของเธอบังคับให้เลิกกับหลิวฟาน แล้วก็เป็นสิ่งที่ตอกย้ำในหัวเธอมาตลอดก็คือ ความจนของเขา
อืม
การที่เขาไม่สามารถหาเงินค่าสินสอดได้ แต่คำพูดของกูอี้หมิงเนี่ยกลับบอกเป็นในว่าหลิวฟานไม่ได้จนเลย
แถมยัง
แถมยังมีศักยภาพพอที่จะทำลายธุรกิจของตระกูลกู่ได้อีกด้วย มันเท่ากับว่าเหตุผลที่เธอต้องเจ็บปวดแล้วก็ทนทุกข์มาตลอด อาจจะเป็นเรื่องโกหกทั้งหมด
นั่นทำให้ปฏิกิริยาแรกของเธอคือความไม่เชื่อเลยนะคะ คือเธอรู้จักหลิวฟานมา 4 ปี รู้จักพื้นเพครอบครัวเขาดี เธอเลยคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะมีความสามารถขนาดนั้น
ครับ
ตรงนี้ผู้เขียนกำลังจะบอกอะไรเราคะ เป็นไปได้ไหมว่าตัวไปเสี่ยวซินเองก็มองหลิวฟานแค่ในกรอบที่เธอคุ้นเคย แล้วก็ไม่เคยเห็นศักยภาพที่แท้จริงของเขาเลย
เป็นประเด็นที่เฉียบคมมากครับ ผมคิดว่าใช่เลย มันชี้ให้เห็นว่า บางทีความรักของเธออาจจะอยู่บนพื้นฐานของความคุ้นเคยมากกว่าความเข้าใจอย่างลึกซึ้งนะ
อ๋อ
เธอรู้จักแค่หลิวฟานคนเก่า แต่ข้อมูลใหม่นี้กำลังบอกว่า อาจจะมีหลิวฟานอีกคนที่เธอไม่เคยรู้จักอยู่จริง
อืม
และต้องไม่ลืมนะครับว่า ในเนื้อหาบอกไว้ว่า เธอเสียใจทันทีที่เลิกกัน แล้วก็พยายามติดต่อเขานับครั้งไม่ถ้วน แต่ก็ถูกบล็อกไปแล้ว
แปลว่าในใจลึกๆ เธอยังมีความรู้สึกดีๆ หลงเหลืออยู่ แล้วการที่ถูกแม่บังคับให้มาดูตัวกับกูอี้หมิงที่นิสัยแย่ๆ แบบนี้ มันก็ยิ่งทำให้เธอคิดถึงหลิวฟานมากขึ้นไปอีก
ถูกต้องครับ ดังนั้นข้อมูลใหม่นี้มันไม่ได้สร้างความหวังขึ้นมาจากศูนย์นะ แต่มันตกลงบนผืนดินแห่งความเสียดาย และความรู้สึกผิดที่มันพร้อมจะงอกงามอยู่แล้ว
อืม
เธออยากที่จะเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นความจริง เพราะมันหมายความว่าการเลิกราของพวกเขามันผิดพลาด และมันยังมีโอกาสที่จะแก้ไขได้
และสิ่งที่ทำให้เธอปักใจเชื่อในที่สุดก็คือการได้เห็นความอ่อนแอที่แท้จริงของกูอี้หมิงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตอนที่เขายอมรับออกมาไกลๆว่าถ้าไม่มีใครช่วยเนี่ย บริษัทของเขาก็คงไปไม่รอดจริง ๆ ความสิ้นหวังของเขาเนี่ยแหละที่กลายเป็นหลักฐานที่น่าเชื่อถือที่สุดสำหรับเธออะ
ใช่เลยครับ ความอ่อนแอของกู่อี้หมิงได้มอบความเข้มแข็งให้กับเธออย่างน่าประหลาด ในใจที่เคยมืดมนของเธอ จู่ๆก็มีแสงสว่างวาบขึ้นมา
เป็นความหวัง
มันคือความหวังครับ ว่าหลิวฟานอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เธอเคยเข้าใจ และที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือความรู้สึกซับซ้อนที่เกิดขึ้นในใจเธอ ตอนที่เธอเห็นความโชคร้ายของกู่อี้หมิง เธอกลับรู้สึกสะใจลึก
มันเหมือนกับการแก้แค้นแทนเธอทางอ้อมเลยเนาะชายที่เพิ่งดูถูกแล้วก็ทำร้ายเธอกำลังจะถูกทำลายโดยผู้ชายที่เธอเคยรัก
ๆ อืม
ความทุกข์ของกู่ยี่หมิงก็เลยกลายเป็นความสุขเล็ก ๆ ของเธอในตอนนั้นไปเลย
เป็นกลไกทางจิตวิทยาที่สมจริงมากครับ มันช่วยเยียวยาความรู้สึกถูกกระทำของเธอ แล้วในขณะเดียวกันก็ยกให้หลิวฟานกลายเป็นเหมือนอัศวินผู้กอบกู้ในจินตนาการของเธอไปเลย
จากไหนไปไหนเลยนะคะ
ใช่ครับ จากอดีตคนรักที่น่าสงสาร กลายเป็นผู้มีอำนาจที่สามารถปกป้องแล้วก็แก้แค้นแทนเธอได้ การเปลี่ยนแปลงสถานะของหลิวฟานในความคิดของเธอเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมาก
และทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่การตัดสินใจสุดท้ายของเธอในฉากนี้ค่ะ เธอแน่วแน่เลยว่าต้องไปหาหลิวฟานให้ได้ทันที ในใจของเธอตอนนั้นคือเต็มไปด้วยความเชื่อมั่นเลยว่า จะสามารถฟื้นฟูความสัมพันธ์ของพวกเขากลับมาได้อย่างแน่นอน
ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งมากนะครับ จากหญิงสาวที่ดูเหมือนจะเป็นเหยื่อในทุกสถานการณ์ ทั้งที่บ้านแล้วก็ในที่สาธารณะ กลายเป็นคนที่มีเป้าหมาย แล้วก็แรงผลักดันที่ชัดเจนขึ้นมาได้ในพริบตา
เพียงเพราะได้ข้อมูลชุดใหม่เกี่ยวกับอดีตคนรักของเธอ
ใช่ครับ
สรุปแล้วภายในเวลาแค่ไม่กี่นาทีของบทนี้ เราได้เห็นการเดินทางทางอารมณ์ของไปเสี่ยวซิน ที่ครบถ้วนมากเลยจากความอัปยศอดสู ไปสู่ความสับสน
อืม
แล้วก็ความตกตะลึง และจบลงที่ความหวังครั้งใหม่ที่มันเจิดจ้าขึ้นมา
และนี่ก็คือสิ่งที่นำเรามาสู่คำถามสำคัญที่บทนี้ทิ้งไว้ให้ขบคิดครับ ความหวังที่ไปเสี่ยวซินมองเห็นนั้น มันเป็นความหวังที่เกิดจากความรักที่เธอมีต่อหลิวฟานจริง ๆ เหรอ
อืม
หรือเป็นเพียงเพราะเธอเพิ่งค้นพบว่าอดีตคนรักที่เธอเคยจำใจทอดทิ้ง อาจจะกลายเป็นคนที่มีอำนาจและมั่งคั่งขึ้นมาอย่างที่เธอไม่เคยคาดคิด
เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยค่ะ การตัดสินใจกลับไปหาหลิวฟานของเธอครั้งนี้เนี่ย มีแรงผลักดันจากความรู้สึกผิด และความรักที่ยังหลงเหลืออยู่จริง ๆ หรือว่ามันเป็นแค่การพยายามหนีจากสถานการณ์เลวร้ายของตัวเอง แล้วไปหาที่พึ่งใหม่ที่ดูจะมีอนาคตที่ดีกว่ากันแน่
เราอาจจะมองได้ว่า เธอไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลยก็ได้นะครับ
อ้าวเหรอคะ
แล้วตอนนี้ก็
แล้วตอนนี้ก็กำลังจะกลับไปหาหลิวฟานคนใหม่ที่ดูเหมือนจะมีอำนาจมากกว่าใครทั้งหมด เรื่องราวนี้ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามถึงแรงจูงใจที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ภายใต้การกระทำของมนุษย์ ซึ่งบางครั้งมันก็ซับซ้อนเกินกว่าที่เราจะตัดสินได้ง่าย ๆ จากมุมมองภายนอกครับ